Key to Success ครับวันนี้จะพาท่านไปได้รู้จักกับทายาททางธุรกิจครับที่จะมาเล่าถึงวิสัยทัศน์ที่วันนี้เขาสามารถมองเห็นประโยชน์และมองเห็นเรื่องราวของธุรกิจกิฟฟารีนในอนาคตครับทายาททั้ง 3 คนครับมีท่านแรกนะครับคุณไกรพลพยุงผลนะครับท่านที่2นะครับคุณปิยณัฐและท่านที่ 3 คุณวัจกรครับซึ่งแน่นอนว่าแพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับและอาจารย์พงศ์พสุอุณาพรหมนั้นจะนำพาทุกท่านได้รู้จักเรื่องราวของพวกเขาครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์พงศ์พสุอุณาพรหมด้วยครับ
ขอบคุณครับ จริงๆเนี่ยตำแหน่งเนี่ยผมขอไว้เพราะว่าเดิมทีเขาจะตั้งเป็นผู้อำนวยการอาวุโสแล้วเราไม่ชอบนะครับ <laughs> เพราะว่าคำว่าอาวุโสนี่มีความเสี่ยงยังไงพิกลนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยมองดูบนเวทีว่าเก้าอี้ที่ว่างๆอยู่เนี่ยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับต้องบอกว่าการเสวนาในวันนี้เนี่ยจะเป็นการเสวนากลุ่มคนที่ต้องบอกว่าอายุยังน้อยแต่ว่ามีเรื่องราวที่ทำให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสประสบความสำเร็จในขณะที่อายุยังน้อยเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆฟังกันนะครับว่าแขกรับเชิญพิเศษในวันนี้จะเป็นใครบ้างเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise นะครับ Exclusive Paradise คุณไกรพลพยุงผลนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ จากระยองนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นผู้บริหารในตำแหน่ง Exclusive Paradise เช่นกันนะครับคุณปิยณัฐบัวประดิษฐ์นะครับ นี่มี Exclusive Paradise คนหนึ่งมาจากระยองคนหนึ่งมาจากแกลงนะครับเดี๋ยวเราจะบอกว่าเอ๊ะคนภาคตะวันออกส่วนใหญ่เขาเป็น Exclusive ตั้งแต่อายุยังน้อยกันเลยหรือเปล่านะครับหลายคนเตรียมจะย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ภาคตะวันออกกันหมดนะครับยังมีอีกหนึ่งท่านนะครับจากศูนย์ธุรกิจบางแคนะครับเป็นผู้บริหารในตำแหน่ง Paradise ครับคุณวัจกรทีเจริญวารีครับ อันนี้ก็เด็กเข้าไปอีกนะครับเด็กเข้าไปอีกนะเราก็จะไล่กันไปแล้วก็คนที่จะขึ้นเวทีต่อจากนี้คือคนที่เด็กที่สุดนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานกรรมการบริษัทแพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ด้วยนะครับ
เป็นพลังให้สู่จุดหมายปลายทาง
ครับ
ลุกไม่ขึ้นเลย
ครับ <laughs> ครับก็ต้องบอกว่าบนเวทีนี้เนี่ยเรื่องราวที่เราจะคุยเนี่ยเราจะบอกว่าเราจะคุยกันเรื่องคุณค่าของธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีนนะครับว่าจริงๆแล้วธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีนที่เราได้ร่วมกันทำแล้วก็ร่วมกันสร้างไว้เนี่ยมันมีมุมมองอีกแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็มุมมองนั้นเนี่ยจะนำเสนอผ่านนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ3ท่านแต่อยากจะให้คุณหมอกล่าวถึงการเสวนาของเราในครั้งนี้สักนิดหนึ่งว่าคุณหมอมีมุมมองอย่างไรต่อเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้ครับคุณหมอครับ
วันนี้เป็นเสวนาที่มีความแตกต่างจากทุกๆเสวนานะคะหมอคิดอะไรอย่างหนึ่งนะคะว่าเราพูดกันเสมอๆว่าธุรกิจเนี่ยสามารถส่งเป็นมรดกตกทอดให้กับทายาทได้นะคะ และเราก็มีเรื่องราวที่ผ่านถนนต้องเรียกว่าหนทางของการทำงานในกิฟฟารีนนานกว่า 16 ปีครึ่งแล้วนะคะ ใน 16 ปีครึ่งเนี่ยตัวหมอเองเนี่ยหมอก็ถือว่าหมอได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยนะคะหมอก็มีความสุขกับบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นทุกๆวัน
ครับ ครับ
นั่นก็คือความสำเร็จของพวกเราทีละคน
ครับ
ทีละครอบครัวนะคะ ทีละจังหวัดที่หมอได้เห็นมาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยจากการดูหมอกับนานาจะติดตามดูความสำเร็จของแต่ละท่านหรือแต่ละทีมเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็สะดุดอยู่อย่างหนึ่งว่าในวันนี้เนี่ย 16 ปีเนี่ยเป็นการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นได้แล้วนะอาจารย์เอกนะคะแล้วเราก็มองเห็นผู้ที่ก้าวเข้ามากับเราในรุ่นแรกๆ
ครับ ใช่ครับ
เติบโตเป็น Diamond Grand Paradise หลายท่านแล้ว
ครับ
เติบโตเป็น Grand เติบโตเป็น Exclusive ไปเรื่อยๆนะคะ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราท่องกันตั้งแต่ก้าวเข้ามาก็คือกิฟฟารีนเป็นมรดกตกทอดให้กับทายาทได้ ซึ่งหมอเชื่อว่าเวลาที่พวกเราถูกเชิญมาร่วมธุรกิจ upline ก็จะพูดแบบนี้ใช่ไหมคะนะคะ แต่คงไม่มีอะไรดีกว่าชีวิตจริงและเรื่องราวจริงๆนะคะของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นทายาทอันแท้จริงของผู้ประสบความสำเร็จ
ครับ
ที่จะมาแชร์หรือเล่าเรื่องราวดีๆให้เราในวันนี้นะคะ ก็ตั้งใจเลือกนะคะ จริงๆเนี่ยเรามีทายาทของนักธุรกิจมากมายหลายคนค่ะ
หลายคน
แต่ว่าก็คิดว่าอยากจะเชิญนะคะ ท่านที่คิดว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่สามารถเล่าให้แต่ละท่านในแง่มุมที่อาจจะเหมือนในบางเรื่องและแตกต่างกันในบางเรื่องได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นต้องบอกว่าใน3คนนี้เนี่ย คุณไกรพลนะครับหรือน้องเอกเนี่ยก็เป็นเหมือนพี่ของเป็นพี่ใหญ่ของ3คนนี้นะครับนี่ชื่อเอกนะครับนี่เอกนะครับต้องเวลาเรียกก็ฟังเรากำลังเรียกน้องเอกไกรพลนะครับน้องเอกไกรส่วนใหญ่คนชื่อนี้จะประสบความสำเร็จทั้งนั้นนะครับพยายามถ้ามีลูกก็พยายามตั้งชื่อนี้กันไว้เยอะๆนะครับ
พี่ใหญ่
<laughs> ล้อเล่นนะครับต้องถามน้องเอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ทำธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนแต่คนอายุขนาดนี้บางทีเขาก็อาจจะยังไม่ได้ใส่ใจหรือยังไม่ได้สนใจคิดยังไงถึงอยากมาทำธุรกิจนี้ครับ
ที่จริงช่วงแรกไม่ได้สนใจธุรกิจกิฟฟารีนเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็ไม่ได้มองเห็นว่าธุรกิจนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับผมได้
ครับ
หน้าที่ผมคือตั้งใจเรียนอย่างเดียว
ครับ
นะครับ แต่ วันหนึ่งเนี่ยพอเริ่มมองเห็นในเรื่องของรายได้จึงเริ่มสนใจกับธุรกิจของกิฟฟารีน
ครับ ตอนนั้นคือคุณพ่อคุณแม่ก็ทำธุรกิจไป
ทำมาแล้วครับทำ
เราก็เฝ้ามองเขาทำไปแต่ในใจก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะทำอะไรมากมายนัก
กลับเป็นอีกมุมหนึ่งคือไม่ชอบ
ไม่ชอบด้วย
ธุรกิจของกิ
ทำไม
ครับ
ฟฟารีน
อะคะทำไมไม่ชอบ
มีความรู้สึกว่า
ตอนนั้น
คือตอนแรกเนี่ย จากแม่เป็นชาวสวนจากพ่อเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขามีอาชีพที่ คือเป็นไอดอลของเราอยู่แล้วเป็นอะไรที่ผมชอบนะครับ แต่พอวันหนึ่งมาพอมาเป็นเหมือนกับการขายของต้องเดินขายของประมาณนี้รู้สึกเราไม่ชอบงานแบบนี้แล้วพ่อกับแม่ก็พยายามอยากให้เราเนี่ยเข้าไปทำพอเขาประสบความสำเร็จเขารู้มันดีเขาพยายามชวนให้ผมเนี่ยเข้าไปทำธุรกิจนี้ด้วย
ครับ ครับ
ซึ่งผมก็มีความฝันของตัวผมเองต่างหาก
คุณพ่อคุณแม่ใช้เวลาเล่าพยายามชวนเราเนี่ยอยู่นานแค่ไหนครับกว่าเราจะสนใจเพราะคุณแม่ก็ทำธุรกิจอยู่หลายปีเหมือนกันนะ
ประมาณ8ปี
8 ปีที่เฝ้ามองเขาแล้วไม่คิดจะทำอะไรเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
<laughs> เฝ้ามองครับเฝ้ามองแล้วก็พยายามมองว่าอาชีพอะไรที่มันจะมีรายได้มากกว่านี้เรามีความรู้สึกว่าพ่อกับแม่เนี่ยกำลังอยู่ในโลกแคบๆนะครับกำลังมีอยู่แค่คนกลุ่มหนึ่งแค่นั้นเองนะครับแต่ผมเนี่ยพยายามเรียนแล้วเจอเพื่อนอีกหลายกลุ่มเราต้องมีรายได้ที่มากกว่านี้
อืม อืม ครับ อืม ครับต้องเล่าให้ท่านผู้ฟังทุกคนฟังก่อนนะครับว่าเมื่อ8ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเด็กสมัยนี้จะมีความคิดที่มีอะไรที่เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างมากกว่าเด็กรุ่นเราจริงไหมครับมากกว่าเด็กรุ่นเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเขาคิดเขาฝันเนี่ยคุณพ่อคุณแม่บางทีก็ยากนะกว่าจะไปนำเสนอมุมมองหรือการโน้มน้าวผมว่าคุณพ่อคุณแม่คงใช้เวลาในการที่จะให้เอกค่อยๆเห็นภาพของความชัดเจนของสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่กำลังทำนี่8ปีที่ไม่ได้คิดสนใจเลยทำไมพอพ้นปีที่8กลับมามองในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำอยู่ล่ะครับ
ที่จริงเนี่ย พ่อเนี่ยชวนเพื่อนผมเนี่ยสมัคร
คุณพ่อ
ใช่ไปชวนเพื่อนผม
ไปชวนเพื่อนของเอกสมัคร
ทำให้ผมได้ต้องสมัครด้วย
ครับ
นะครับ
อ๋อสมัครเพราะเพื่อนสมัคร
แต่ประ <laughs> ใช่แต่ประเด็นหลักจริงๆแล้วเนี่ย เริ่มมองพอจบแล้วเนี่ยงานคือต้องหางานทำเพื่อรายได้นะครับ
ครับ ครับ
แต่เริ่มมองรุ่นพี่ที่จบจากโรงเรียนเดียวกันแล้วทำงานมาหลายหลายปีแล้วในโรงงานนะครับ
ครับ
กับพ่อของเรากับแม่ของเราเนี่ยรายได้ต่างกันชัดเจน
อืม
ในใจลึกๆก็อยากทำแล้วนะครับเมื่อเห็นในเรื่องของรายได้อยากทำ
ครับ
พอมานั่งพอมีสติอุ๊ยบ้านเราหลังใหญ่ขึ้น
อืม
รถเราเยอะมากเลย
เพิ่งรู้เหรอว่าบ้านหลังใหญ่ขึ้น
คือผมมี
คือที่อยู่มาตั้งหลายปี
ความรู้สึกว่าถ้าขยันทำงานอ่ะมันต้องซื้อได้ทุกอย่างแหละผม
อืม
ตอนที่อยู่นางเรียนอยู่เนี่ย
ครับ
ถ้าเราขยันสักอย่างเนี่ยรถทุกคันเราซื้อได้รถทุกยี่ห้อเราซื้อได้
อืม
จะซื้อที่ซื้อบ้านเราซื้อได้ทั้งหมด
ครับ
แต่พอจบมาจริงๆแล้วเนี่ยพอเริ่มมองเรื่องในเรื่องของรายได้แล้วทำไมพ่อกับแม่เรามีรายได้เยอะขนาดนี้
อืม
นะครับ
เท่ากับว่าเรามาตัดสินใจอยากจะพาตัวเองมาเป็นนักธุรกิจเครือข่ายเริ่มต้นสตาร์ตตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ23
เรียนจบแล้ว
23 เรียนจบพอดี
เขาสนใจตอนที่เขาเรียนจบแล้ว
กำลังจะหางาน แต่หันกลับมาเจอบ้านตัวเองพอมีสติคิดได้ว่าบ้านใหญ่ขึ้น นะแล้วก็กำลังจะหางานก็เฝ้ามองคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่ก็รายได้มากขึ้นตลอดก็เลยเริ่มรู้สึกแล้วว่าถ้าจะไปหางานข้างนอกสู้มาทำธุรกิจแบบที่คุณพ่อคุณแม่ทำดีกว่า
ครับ ก็เป็นตัวเลือกสุดท้ายพยายามมองหาอะไรที่มีรายได้เยอะๆไม่ว่าจะเป็นการที่จะเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองนะครับแต่มันก็ติดหลายๆเรื่อง
ครับ ครับ ครับ
แต่พอ
ส่วนใหญ่ทางตัวเลือกสุดท้ายเนี่ยมักจะเป็นตัวเลือกที่ถูกเสมอนะ
นะครับ
ปกติว่าถ้าเราจะแต่งงานเรามักจะแต่งงานกับคนที่เป็นแฟนคนสุดท้ายถูกไหมครับ
<laughs> ยังไม่เคยแต่งเหมือนกัน
อ๋อยัง อย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งนะครับ
ก็ เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราเลือกมานะคะน้องเอกเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากให้ทำตั้งแต่แรกอยากให้สนใจแต่แรกแต่ก็คงจะเหมือนวัยรุ่นทั่วๆไปที่แรกๆไม่ได้สนใจเลยนะคะและช่วงเวลาของการไม่สนใจเนี่ยหลายปีทีเดียว
ครับ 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 ครับ
ที่หมอเห็นน้องเอกตอนไปเที่ยวต่างประเทศแต่ยังหน้าคว่ำๆอยู่นะคะคือหน้าเนี่ยอาจจะแบบว่าเฉยๆยังไม่รู้สึกอยากจะทำอะไรนะคะจนกระทั่ง
ครับ ครับ ครับ
เรียนจบจริงๆค่ะแล้วจะแตกต่างจากน้องอีก2คน
ครับ ครับมาเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อว่าแล้วพอเอกตัดสินใจเอกเริ่มต้นทำงานยังไงนะแต่ว่าถามน้องปิยณัฐบ้างนะครับน้องนัทบ้างว่าเราเองเรามาเริ่มคิดอยากจะทำธุรกิจนี้เนี่ยตอนไหนและตอนก่อนหน้านี้ที่เราเห็นคุณแม่ทำเนี่ยเรารู้สึกอย่างไรในตอนนั้นครับ
ครับผมก็ต้องขอเรียนทุกท่านก่อนนะครับว่าตัวนัทเองเนี่ยเข้ารู้จักกับกิฟฟารีนเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เด็กมากๆประมาณ8ขวบ
ครับ
นะครับ8ขวบเนี่ยคือคุณแม่เนี่ยทำงานเป็นสาวโรงงานส่วนคุณพ่อเนี่ยเป็นช่างก่อสร้างนะครับซึ่งตัวเรา8ขวบเด็ก8ขวบมักจะไม่ได้คิดอะไรคุณแม่ก็ไม่ได้คิดว่ากิฟฟารีนจะเป็นงานที่ส่งต่อได้ส่วนนัทเองก็ไม่ได้คิดว่ากิฟฟารีนเป็นงานที่มั่นคงเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราอยู่ในช่วงของเรียนชั้นประถมนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
ด้วยความที่นัทเป็นคนติดแม่ครับนัทเป็นคนติดแม่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เวลาคุณแม่ไปประชุมทุกๆ ครั้งนะครับจะมีการติดไปด้วยทุกครั้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยก็คือต่างคนต่างไม่ได้คิดว่า ใครๆคุณแม่ก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะให้ทำหรือนัทเองก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะให้ทำนะครับเพียงแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้มองเห็นว่าเราอยากจะทำกิฟฟารีนแล้วแหละนะครับนั่นก็คืออย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการประชุมทำให้เราเนี่ยรู้มากขึ้นนะครับส่วนอย่างที่สองก็คือเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันนะครับนั่นก็คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับคุณแม่นะครับหลังจากที่คุณแม่มีรายได้จากกิฟฟารีนไปแล้วประมาณเดือนหนึ่งประมาณ 15,000 ถึง 20,000 บาทนะครับก็คืออุบัติเหตุรถชนทำให้คุณแม่เนี่ยอาการ
ครับ
50-50 แล้วต้องพักฟื้นถึง2ปี
ครับ
ตลอดระยะเวลา2ปีนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นช่วงที่ทำให้เรามองเห็นว่าก่อนหน้าที่คุณแม่จะ รถชนก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับคุณแม่ก็มีรายได้อยู่ที่ 15,000 ถึง 20,000 รับโบนัสรายเดือนทุกเดือนรับโบนัส
ครับ
60,000 ทุกครั้ง
ครับ
นะครับหลังจากที่พักฟื้น2ปีคุณแม่ก็ยังได้รับโบนัสรายเดือนทุกเดือนและก็ยังได้รับโบนัส 60,000 ทุกครั้งรวมถึงรายได้ไม่เคยตกจากเดิมเลยจากที่เคยอยู่ขั้นต่ำ 15,000 ถึง 20,000 เราสามารถทำรายได้ที่คงที่คือ 15,000 ถึง 20,000 แล้วก็เพิ่มมากขึ้นถึง 25,000 30,000 ได้นะครับด้วยเหตุตรงนี้เนี่ยนัทก็มีความรู้สึกเล็กๆว่า งานนี้ก็เป็นงานที่ รู้สึกดีจังเลยนะครับคุณแม่ไม่ได้ทำงานนะครับแล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่มันเป็นเรื่องน่าขำก็คือ ช่วงที่แม่พักฟื้นที่บ้านก็จะจัดเป็นที่ประชุมนะครับส่วนบ้านนัดมันเป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับบ้านยังไม่ใหญ่นะครับ <laughs> บ้านนัดยังหลังเล็กๆห้องประชุมแม่กับห้องนอนนัดอยู่ติดกันนะครับมีฝาอันเดียวกั้นอยู่นะครับนัดก็ดูทีวีไปคุณแม่ก็ประชุมไปพูดแล้วเขียนบนกระดานเราก็ตาเนี่ยดูทีวีครับคุณหมอแต่หูเนี่ยได้ยินกิฟฟารีนล้วนๆเลย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่อ่ะตอนที่คุณแม่พักฟื้น
ตอนนั้นอายุ 11 ครับคุณหมอ
เด็กมาก
11
11 ครับก็เสร็จแล้วพอสมาชิกกลับก็เดินออกมาบอกแม่ว่าแม่แบบนี้นัดก็พูดได้
เลย
คือด้วยความที่เราฟังแบบนี้เป็นเวลา3
อืม
เดือน 4 เดือน 5 เดือนที่เราได้ยินแบบนี้ตลอดเวลาเราก็เดินออกมาบอกแม่ว่าเนี่ยแบบนี้นัดก็พูดได้แล้วก็พูดให้แม่ฟังนะครับคุณแม่ก็เลยเริ่มที่จะพาไปรู้จักสมาชิกนะครับรู้จักสมาชิกทุกคนที่แม่เคยไปแล้วก็ ให้นัดได้พูดสินค้าบ้างนะครับเพราะว่าคุณแม่บอกว่าไม่ต้องเริ่มอะไรเยอะแม่อยากให้เริ่มสินค้าเพราะว่าตอนแรกแม่เข้ามาด้วยการที่ว่ากิฟฟารีนซื้อสินค้าใช้แล้วมีประกันแค่นั้นเองครับ
หนูก็ยังเรียนหนังสืออยู่ตอนนั้นด้วย
อืม
ยังอยู่ป.6 อยู่เลยครับ <laughs> ก็
ก็เรียกว่าติดตามคุณแม่เริ่มไปทำธุรกิจตั้งแต่อยู่ประถมศึกษาปีที่ 6
ประถม ครับผม
ครับ
ก็
ต่างกันนะชีวิตต่างกันนะต่อจ้ะ
ครับผมก็ตั้งแต่อายุ 12 ก็คือหลังจากนั้นมาเนี่ยก็คือการพักฟื้นเนี่ยมันไม่ได้จบสิ้นแค่2 ปีครับหลังจากนั้นมาอีก 2-3 ปีคุณแม่ก็ไม่ได้ทำงานได้อย่างสะดวกเราก็มีหน้าที่แล้วนะครับแม่ก็รับโทรศัพท์ครับมันอาจจะเห็นผลหนึ่งด้วยว่าความรับผิดชอบด้วยอะครับเพราะว่าเราเชิญสมาชิกเข้ามา
อืม อืม
เขาอยากซื้อสินค้าใช้แล้วมีประกันเขาก็โทรมาสั่งของนะครับสั่งสินค้าแม่ก็โทรไปสั่งที่ศูนย์นัดก็ไปเอาที่ศูนย์แล้วก็ไปส่งสมาชิกทุกๆบ้านโดยที่คุณแม่ไม่ต้องไป นะครับนี่ก็คือจุดเริ่มต้นจริงๆครับที่ทำ
อืม ก็คือคุณแม่ก็ต้องรักษาตัวใช่ไหมครับเราเป็นลูกเราก็มีความรู้สึกว่าธุรกิจเนี้ยทำให้ครอบครัวมีรายได้
ครับผม ครับผม
และก็เป็นงานที่จะว่าไปเราก็ทำได้ด้วย
ใช่ครับ
ก็เลยเริ่มต้นจากความรู้สึกศรัทธาต่อสิ่งที่คุณแม่เข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้ก่อน
น่ารักจริงๆเลยนะคะพวกเรา
ใช่ครับ
ครับ
ปรบมือให้น้องนัทด้วยนะคะ
อ่า
ขอบคุณครับ
ครับ
จริงๆเนี่ยเขาต้องได้รางวัลลูกกตัญญูด้วยนะเนี่ย
อ่า
<laughs> นี่หมอก็เพิ่งรู้รายละเอียดจริงๆนะคะเดี๋ยวทิ้งที่เจาะมากับน้านายก็คือว่าทั้ง3ท่านเนี่ยมีที่มาของการตัดสินใจที่ต่างกัน
ครับ ครับ ครับ
นะคะน้องเอกเนี่ยพี่ตีพี่ขวัญพูดมานานแล้วว่าอยากให้ทำแต่แรกๆเขาไม่สนใจเลยนะคะส่วนน้องนัทเนี่ยต้องเรียกว่าอยู่ในเนื้อในหัวใจของเขาเลยเขาฟังจนเขาเนี่ยเป็นเจ้าของกิฟฟารีนตั้งแต่8ขวบด้วยซ้ำไปนะคะ
ครับ
แต่เราก็มีอีกน้องหนึ่งบังเอิญชื่อนัทเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
นะคะเป็นน้องเล็กของวันนี้นะคะ
ต้องบอกว่าน้องนัทเนี่ยก็จริงๆเพิ่งเข้ามา รู้จักกับธุรกิจกิฟฟารีนได้ไม่ถึงประมาณ2เดือนได้ไหมครับประมาณ2เดือนแต่ว่าเหตุการณ์ที่ทำให้น้องนัทเข้ามารับผิดชอบธุรกิจตรงนี้ต่อเนี่ยจริงๆอยากมันมีที่มาที่อยากจะให้พวกเราได้มีโอกาสได้ฟังด้วยเพราะผมเองผมฟังแล้วผมก็รู้สึกประทับใจด้วยเหมือนกันนะครับอยากให้นัทช่วยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ ครับผมก็เริ่มจากการที่แบบว่าพี่ๆเขาทำงานกับคุณแม่มาคือยังมีคุณแม่อยู่ข้างแต่ของผมเนี่ยคุณแม่ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ก็คือแม่เขาก็ทำงานของเขาทุกวัน โดยที่เราแบบไม่ได้สนใจอะไรแล้วเขาก็ทำเป็นมรดกให้ผม
ครับ
โดยที่เขาใช้ชื่อผมเป็นคนทำแล้วก็ทำไปแบบว่าเนี่ยให้ลูกนะไม่ว่าจะไปหาใครที่ไหนลูกทีมกับใครจะรู้หมดเลยว่าเนี่ยแม่คนเนี้ยทำเพื่อลูกคนนี้
อืม อืม
แล้วเสร็จผมก็ไม่ได้สนใจอะไรแม่บอกอยากให้น้องนัทเข้ามาศึกษาอยากให้แบบว่ามาเรียนรู้ว่าเนี่ยแม่ทำงานยังไงดูแลลูกค้าลูกทีมที่ไปส่งของเนี่ยทำยังไงบ้างแต่ผมเองไม่ได้สนใจผมคิดว่ายังไงแม่ก็ยังอยู่อย่างนั้นค่อยไปก็ได้รอแม่เป็นไดมอนด์ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเสร็จแล้วผมก็แบบไม่ได้คิดอะไรมากแล้วทีนี้ก็ แม่เขาแบบว่า ทำเพื่อคนอื่นมาเยอะโดยที่แบบว่าเขาเรียนกศน แบบว่าไปเรียนเล่นๆนะเขาจบแล้วแต่เขาไปเรียนแบบว่าเพื่อหาลูกทีมเขามีแผนของเขา
ครับ
ว่าเขาจะแบบเนี่ยเขามีจุดมุ่งหวังกับนักเรียนกศนอะไรอย่างงี้เขาก็ไปจับอาจารย์เป็นลูกทีมหมดเลย
อืม
อาจารย์ผมไปเนี่ยผมอาจารย์ยังหวัดดีผมเลยผมว่าอันนี้แม่ทีมเขาว่าเป็นชื่อผม
อ๋อ
<laughs> ผมก็แบบ ก็ไปส่งของให้คุณแม่บ้าง
ครับ
แล้วทีนี้ก็หลังๆมาไม่ได้สนใจก็คือแบบว่าแม่เขาก็ทำงานทำงานจนแบบว่าเขามีโรคประจำตัวคือเส้นเลือดขอดในสมอง
ครับ
เส้นเลือดขอดในสมองคือเป็นลมชักอะครับ แล้วทีนี้ก็ ผมก็ไม่ได้คือเขาไม่ได้ชักมาประมาณ2 ปีแล้วแต่วันนั้นอยู่ที่ศูนย์ปรากฏว่าแม่ชักแล้วแม่เขาบอกเป็นหัวปวดหัวมาก ว่าเนี่ย แม่ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์พนักงานศูนย์บางแคอยู่ในเหตุการณ์หมดเลยเขาก็เลยพาแม่ผมไปส่งโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ฝั่งตรงข้าม เสร็จแล้วก็ แม่อยู่พักอยู่โรงพยาบาลวันนั้นเป็นวันวาเลนไทน์ด้วยครับ
อืม
แม่อยู่โรงพยาบาลประมาณอาทิตย์หนึ่งจากวันที่14มาวันที่23แม่ก็ได้จากโลกนี้ไป ผมก็เสียใจก็ตอนนั้นก็ทำใจไม่ได้ ผมก็กลับมาอยู่บ้านเฉยๆว่าคิดถึงแม่สวดมนต์ให้แม่ทำให้แม่ทุกวันตอนนั้นก็วันที่แม่อยู่วัดเนี่ยผมก็บวช พอหลังจากบวชสึกออกมาเสร็จ ผมก็ไม่ได้สนใจว่าจุดหมายปลายทางเราจะทำไงต่อเราคงทำกิฟฟารีนไม่เป็นแน่เลยแต่แล้วไอ้บัตร ATM ใบหนึ่งเนี่ยมันทำให้เป็นแรงบันดาลใจผมก็คือ บัตร ATM ใบเนี้ยอยู่ดีก็มีเงินเข้ามา 25,000 ทั้งนั้นที่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยแม่ก็จากไปแล้ว ก็เอ๊ะเราจะทำยังไงเนี่ย เราจะทำยังไงต่อจากเงินมันมาจากไหน ผมก็เลยโทรไปถามพี่ที่ศูนย์ว่าเนี่ยพี่เงินมันเข้ามาได้ไงเนี่ย 25,000 บอกนั่นแหละเป็นมรดกที่แม่ของน้องนัทได้มอบไว้ให้ เนี่ยน้องนัทได้สานต่อแล้วเนี่ยเป็นมรดกที่คุณแม่ได้ทำไว้ให้หนูอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณแม่มากครับ
ครับ เห็น
น้องนัท
ครับ
มีโอกาสได้คุยกับพี่เหรียญพี่เหรียญบอกว่าตอนนี้น้องนัทอยู่คนเดียวจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วหนูมีญาติคนอื่นไหมครับ
ไม่มีเลยครับผมตัวคนเดียวจริงๆครับผม
น้องนัทอยู่คนเดียวจริงๆนะคะค่ะแล้วตอนนี้ก็ทำกิฟฟารีนอย่างเดียวจริงๆใช่ไหม
ทำกิฟฟารีนอย่างเต็มที่ครับผม
ครับ
ตอนนี้ผมเข้ามาศึกษาเข้าประชุมไม่ว่าจะอินทาไปประชุมศูนย์ไปอะไรก็แล้วแต่ผมพยายามศึกษาเพื่อที่ได้ทำศึกษามรดกต่อจากแม่ให้ได้ครับผม
คะ
ครับ
ปรบมือให้น้องนัทด้วยนะคะเป็นกำลังใจก็3ท่านนี้3ประวัติแต่เป็นทายาทที่แท้จริงของกิฟฟารีนนะคะท่านแรกคุณพ่อคุณแม่อยู่ในตำแหน่งสูงสุดมีความสำเร็จสูงสุดแต่ตั้งใจทำเพื่อสิ่งที่ตัวเองจะได้เป็นเจ้าของด้วยนะคะท่านที่2ก็คือตอบแทนคุณแม่ผู้มีพระคุณและกำลังสุขภาพไม่แข็งแรงแต่เป็นกิฟฟารีนด้วยหัวใจตั้งแต่อายุ8ขวบแต่น้องนัทน้องน้อยของเราคนนี้เนี่ยนะคะก็คือตัดสินใจทำเมื่อเห็นมรดกจริงๆที่คุณแม่ได้มอบให้เมื่อท่านได้จากไปแล้วนะคะ
ครับน้องนัทนี่เพิ่งอายุ
22ครับ
22นะครับเพิ่งอายุ22ยังเรียนอยู่นะครับยังเรียนอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาคุยกับน้องนัทต่อเพราะน้องนัทบอกพี่ว่าจริงๆอยากจะมีบางเรื่องที่อยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังด้วยเดี๋ยวให้น้องนัทเล่าอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ
เด็กมากเลย
เรื่องราวของทั้ง 3 ท่านครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามกันต่อครับว่าการดำเนินธุรกิจกิฟฟรีนของทั้ง 3 ท่านนั้นจะเป็นอย่างไรครับ